สวัสดีครับ พบกับสัญญาแฟชั่นนะครับผมทางช่องทาง YouTube นะครับผมวันนี้สัญญาแฟชั่นนะครับก็จะนำเสนอนะครับเป็นผ้าไหมนะครับเป็นผ้าไหมอิตาลีสวยๆนะครับรอบอกอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับผมนะครับ เป็นลายมาใหม่มาเพิ่มนะครับผมวันนี้นะครับผมวันนี้เป็นวันที่นะครับ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นวันพฤหัสบดีนะครับผมนะครับ สัญญาแฟชั่นขอนำเสนอผ้าไหมอิตาลีสวยๆอกห้าสิบนะครับราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับมีจำนวนประมาณ เกือบยี่สิบตัวนะครับประมาณยี่สิบตัวนะครับเดี๋ยวพ่อค้าจะนำเสนอทีละตัวละตัวนะครับผมนะครับอันนี้ให้เป็นหมายเลขหนึ่งนะครับผมนะครับท่านใดสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สี่ ห้า สี่ แปด ศูนย์ เก้า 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 นะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับหรือท่านสะดวกโอนก็โอนได้นะครับผมแล้วแต่ลูกค้าสะดวกมีค่าจัดส่งนะครับค่าจัดส่งตัวแรกคิดสามสิบบาทตัวต่อไปตัวละสิบบาทต่อรอบบิลนะครับผมนะครับ ต่อไปนะครับเป็นหมายเลขสองนะครับผมผ้าไหมอิตาลีนะครับ อาจจะเป็นคอหยดน้ำนะครับตัวนี้เป็นคอหยดน้ำนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับผ้าจะผิวๆนะครับสวมใส่สบายนะครับผมผ้าจะเย็นๆสวมใส่สบายนะครับอันนี้เป็นหมายเลขสองนะครับชอบหมายเลขไหนนะครับก็โทรแจ้งพ่อค้าได้นะครับติดต่อพ่อค้าได้ศูนย์ หก สี่ ห้า สี่ แปด ศูนย์ เก้า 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 หมายเลขสองครับไหมอิตาลีอกห้าสิบครับ ผ้าไหมอิตาลีอกห้าสิบหมายเลขสามนะครับผมหมายเลขสามนะครับผมหมายเลขสาม ต่อไปเป็นหมายเลขสี่ครับ หมายเลขสี่ลายนี้เลยครับผมหมายเลขสี่นะครับ ผ้าไหมอิตาลีสวยๆนะครับหมายเลขสี่อกห้าสิบนะครับกระดุมผาหน้านะครับผมเป็นกระดุมผาหน้านะครับผม ทำไมมันดับ ครับ ต่อไปนะครับเป็นหมายเลขสี่นะครับหมายเลขสี่นะครับ เบอร์สี่นะครับผ้าไหมอิตาลีสวยๆนะครับหมายเลขสี่ครับผมนะครับเบอร์สี่นะครับเบอร์ห้านะเบอร์ห้าขออภัยอันนี้หมายเลขห้านะครับผม หมายเลขสี่ผ่านไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขหกนะครับเบอร์หกอันนี้จะเป็น คอจีนนะครับผมหมายเลขหกเป็นคอจีนนะครับ เบอร์หกนะครับผ้าไหมอิตาลีสวยๆนะครับสั่งซื้อได้เลยนะครับโทรศูนย์ หก สี่ ห้า สี่ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เก้านะครับก็ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพ่อค้าด้วยนะครับตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผ้าไหมอิตาลีสวยๆอก ห้าสิบนะครับผม ไซส์ใหญ่พิเศษเลยนะครับไซส์ใหญ่ที่สุดนะครับในร้านนะครับ ต่อไปก็เป็น ห <coughs> มายเลขแปดครับครับหมายเลขแปด ผ้าไหมอิตาลีสวยๆอกสี่อกห้าสิบนะครับหมายเลขแปดครับผมนะครับเบอร์แปด ผ้าไหมอิตาลีสวยๆนะครับหมายเลขเก้านะครับผมหมายเลขเก้านะครับผมชอบตัวไหนก็แคปหน้าจอไว้หรือไม่ก็แจ้งลูกค้าได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ ห้า สี่ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เก้านะครับเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับเบอร์เดียวกัน หมายเลขสิบครับผ้าไหมอิตาลีสวยๆนะครับรอบอกอยู่ที่ห้าสิบครับหมายเลขสิบครับ หมายเลขสิบเอ็ดครับผ้าไหมอิตาลีสวยๆนะครับหมายเลขสิบเอ็ดครับเบอร์สิบเอ็ด ผ้าไหมอิตาลีสวยๆหมายเลขสิบสองครับหมายเลขสิบสอง ผ้าไหมอิตาลีหมายเลขสิบสามครับหมายเลขสิบสามครับ ผ้าไหมอิตาลีอกห้าสิบนะครับ ผ้าไหมอิตาลีอกห้าสิบนะครับอกห้าสิบหมายเลขสิบสี่ครับ อกห้าสิบหมายเลขสิบสี่ ผ้าไหมอิตาลีอกห้าสิบหมายเลขสิบห้าครับหมายเลขสิบห้านะครับ ความยาวยี่สิบแปดนิ้วนะครับ ผ้าไหมอิตาลีนะครับอกห้าสิบหมายเลขสิบหกครับ หมายเลขสิบหก สำหรับลูกค้าที่มีรอบอกห้าสิบนะครับ นะครับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับผ้าไหมอิตาลีรอบอกห้าสิบครับหมายเลขสิบเจ็ดครับ ตัวสุดท้ายหมายเลขสิบแปดครับผ้าไหมอิตาลีสวยๆหมายเลขสิบแปดนะครับผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากอุดหนุนด้วยนะครับโทรสั่งซื้อศูนย์ หก สี่ ห้า สี่ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เก้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ